เจริญธรรมสำนึกดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกครั้ง นายหนึ่งพงไพอุ่นขาว เรียนอยู่ชั้นปวสปีที่สอง จะมาเล่าบรรยากาศการทำงานที่ทุ่มเท และเสียสละแรงใจกัน ในวันจันทร์ที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันบวรห้าคุ้มศรี ทั้งนักบวชชาวชุมชน และนักเรียนสมสิกขาทุกชั้นปีในสัปดาห์นี้ครับ ที่โรงสีในโรงเต้าหู้ ท่านสมณะมือมั่น ปูรณกโร นำทีมนักเรียนปวช ปีสอง และปีสาม ทั้งสี่คน ย้ายอุปกรณ์ทำเต้าหู้ ไปเก็บในโรงเต้าหู้ใหม่ ข้างโรงสี ฝั่งโรงเพาะเห็ด เพราะจะปรับเป็นสถานที่ผลิตอาหารเพิ่ม ต่อจากอาคารเก็บและผลิตอาหารที่อยู่ติดกันครับ ที่สวนเนินบ้านคำกลาง บ้านน้องสาวคุณมน ซอยอยู่เย็น นักบวช ชาวชุมชน และนักเรียนกว่า สามสิบ คน ไปช่วยกันออกแรงกัน ถางหญ้า ใต้โคนต้นกระเจี๊ยบแดง และปลูกกระเจี๊ยบเพิ่ม เพราะถูกต้นหญ้าแย่งสารอาหาร ไม่เติบโตเป็นจำนวนมาก หลายคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อให้ต้นกระเจี๊ยบออกดอกอย่างมีคุณภาพครับ ที่สวนกตัญญูแผ่นดิน แปลงเพอร์มาคัลเจอร์ ภูเขาย่อมน้อย มีการสร้างแปลงกสิกรรมขึ้นใหม่ การทำงานจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ
งานวันนี้มันก็มีสามส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเอาหญ้าข้างล่างใกล้กระท่อม คือหญ้าออกจากตะไคร้หนึ่งก็คือเอาดินปลูกใส่พืชที่เราปลูกไปแล้วอ่ะจะได้งามทันกิน ทีนี้ก็สามก็คือนี่แหละออกแบบทำบล็อกข้างถนน หลักๆก็ขยายพื้นที่แต่แต่เราทำบล็อกกั้นก็กำลังออกแบบอยู่นี่เขากำลังทำให้พอเราทำริมถนนเราก็เสียดายพื้นที่ขยายพื้นที่มาตรงถนนหน่อย ก็ให้มันเป็นผลประโยชน์ที่ว่าเออได้ปลูกของอีกเพิ่มเติมมาอีก
การลงงานสานแรงกัน เป็นการฝึกฝนทักษะ การสร้างอาหาร รู้คุณค่าของการทำกสิกรรมไร้สารพิษ และได้ฝึกฝนตนเองออกจากภพมาพบรวมกลุ่มกับมิตรดีสหายดี เพื่อความเจริญในธรรม และความเจริญของสังคมสาธารณโภคี เจริญธรรมสำนึกดีครับ